ปี หลังจากนั้นก็เลยมีการค้นคว้าศึกษาหาความรู้เรื่อยๆ จนกลายมาเป็นยากลั่นสมุนไพร ใช้วิธีเดียวกันกับการกลั่นสุราค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
สมุนไพรที่ใช้รักษาผู้ป่วยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่อาการของผู้ป่วยคนนั้นๆ
สวัสดีวันที่ 3
ที่สำคัญคือพอได้ตัวยาที่กลั่นออกมาเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้วิธีฉีดเข้าเส้นเลือดดำ
<laughs> สวัสดีค่ะ 3 พฤษภาคม 2568 ค่ะ <laughs>
และต้มเป็นยาดื่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่
สถานที่แห่งนี้ได้รับอนุญาตไหม
เธอยอมรับค่ะว่าไม่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข
ะ <laughs>
สามีก็รู้ดีอยู่แล้วว่าทำแบบนี้ไม่สามารถขอใบอนุญาตได้แต่สามีมีเจตนาอยากช่วยเหลือคนก็เลยแอบทำ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย พ่ออยู่นี่นะจ๊ะ <laughs> พ่อนี่อยู่ในรูปนี้
คนที่มาส่วนใหญ่ก็ปากต่อปาก
นี่
คนดังๆก็มาเยอะเลยข้าราชการ
แม่นอนอยู่นี่ค่ะ
เคยมารักษาด้วย
<laughs> แม่นอนอยู่นี่จ้า
ที่นี่ยังมีพระอาศัยอยู่สองรูป ก็พระเนี่ยระบุว่าก็เกิดความเชื่อไง
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
พระรูปหนึ่งอะค่ะบอกว่าก่อนจะมาบวชเป็นพระเนี่ยเคยทำงานอยู่ในโรงพิมพ์ได้รับสารเคมีเข้าร่างกายเยอะพอมาเจอกับอาจารย์พรชัยก็เลยได้รับการรักษา
<laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ
ข่าวเรายังไม่ยืนยันหรอกที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่เป็นข้อสังเกตเอาไปฟังเสียงผู้ที่ยอมรับว่าเป็นภรรยาของเจ้าของสถานที่
สวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ะ
อันนี้นี่เวลา
ขอบคุณทุก user นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เราสั่งกระดูกจระเข้มา สั่นแล้วทีนี้เหลือตัวกระดูก
จ้ะ
แล้วก็เลยต้องเอาตัวกระดูกไปเคี่ยว
เพื่อเอาอะไร
เคี่ยวแล้วก็ให้มันข้น
อืม
แล้วก็เอายาตัวนี้ไปทำยากินให้เป็น
สวัสดีค่ะ
อืม
ยากิน
มีคนดังมีชื่อแบบคนดังมีชื่อเสียงข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยมีมาที่นี่ไหม
คุยกันได้นะคะ
อืม
มี
อืม
ขอใบอนุญาตจากสาธารณสุขจังหวัดไหม
ที่นี่ไม่มีค่ะเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยเห็นอาจารย์ว่าทำคู่กันด็อกเตอร์
อืม
บุรี
อืม
แต่ทีนี้ งบเราไม่มีพอที่จะ
ปกกระเด่งกล้องปกกระเด่งสวัสดีค่ะ
วิจัยต่อถ้าเราขอได้ใบปุ๊บ ค่ายามันก็ค่านู่นค่านี่มันก็แพงจากที่จริงแค่50
คุยกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ
บาท
ไม่ได้พบกันนาน <laughs> ไม่ได้ขึ้นไลน์นานสวัสดีค่ะ
มันก็ไปทีหลังหลายร้อยอย่างเงี้ย พอดีนี่หมอจะมีเรียนรู้
อืม
เออเจก็เลยว่า เจตัดสินใจว่าไม่มีก็ช่างมันเถอะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงเราก็รักษาชุมชนที่นี่แหละ
ท่านผู้ชม ลูกสาวของคุณแม่เมื่อวานนี้บอกนะครับว่าเพิ่งจะเห็นคลิปข่าว
<laughs>
โอ่ง
ร้องไห้เลยครับ
คือเห็นโอ่งเนี่ยค่ะหนอนยัวเยียเนี่ยค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้เขาอาจจะหมักอะไรหรือเปล่าเนี่ย
สมองออกมาแล้วมันมีก้อนเนื้ออยู่ในสมองประมาณ4ก้อนนะคะลูกสาวนะคนเล็กก็โทรมาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
มึงทำยังไงดีวะไอ้แม่กูกำลังจะพาแม่มึงไปรักษาอันนั้นก็บอกว่ากำลังจะพาไปหาหมออะไรไม่รู้ที่กบินบุรีกูต้องเรียนตรงๆว่าหนูไม่ทราบเลยว่าที่นั่นมันเป็นอะไรหนูรู้แค่ว่าเป็นหมอสมุนไพรจากคำพูดของเขาณวันนั้นนะคะแล้วให้ดื่มต้มให้ดื่มแล้วมีวันหนึ่งที่หนูคุยกับแม่แม่ก็จะรีบวางบอกว่าแค่นี้ก่อนนะหมอเรียกฉีดยาแล้วแม่ต้องไปฉีดยาแล้วแค่นี้ก่อนนะหนูก็บอกฉีดยาอะไรแม่แม่บอกเออแค่นี้แหละแค่นี้แหละแล้วเขาก็ตัดสายหนูทิ้งไปเลยเสร็จพอวันที่10อะค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยแม่หนูอาการแย่แล้วนะน้องให้พากลับเถอะวันที่หนูไปเจอแม่นะวันนั้นคือแม่นอนอยู่ใน
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ICU ไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะ คุณหมอมีการบอกแล้วค่ะว่าคุณแม่ไม่ได้รับยา เหตุผลก็คือไม่ได้ทานยาลดสมองบวมตามที่คุณหมอสั่งทำให้สมองอ่ะมันเกิดบวมขึ้นมา แล้วมันทำให้แบบไปเบียดก้อนเนื้อ แล้วมันทำให้เหมือนกับทุกอย่างมันโดนกดทับอะค่ะ มันเลยกลายเป็นก้านสมองตายค่ะ แพรเมื่อกี้คือแพรเพิ่งดูคลิปกับแฟนเมื่อสักครู่แพรร้องไห้เลย แพรบอกว่าแพรไม่เคยรู้เลยว่าแม่ไปอยู่ในที่สกปรกแบบขนาดนั้นอะ
โอ้ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
คือมันดูแย่มาก
<laughs>
มันดูเหมือนถังขยะ มันหนูอธิบายไม่ถูกเลยอะ มันต่างจากคำพูดที่เขาเอาไปพูดกับคนอื่นเลยค่ะ คือครั้งเนี้ยหนูยอมรับเลยว่าหนูตัดสินใจผิดจริงๆ แล้วหนูก็ชะล่าใจเกินไป หนูตัดสินใจผิดที่หนูยอมทิ้งแม่ไว้กับคนอื่น หนูไว้ใจคนอื่นมากเกินไป แล้วหนูก็ชะล่าใจ
สวัสดีค่ะ
หนูเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดว่ามันไม่เป็นอะไร
สวัสดีค่ะ
คือถ้าหนูฉุกใจแล้วหนูยอมแบบไปตามหาแม่ตั้งแต่แรกมันแบบเรื่องเรามันคงไม่เลวร้ายขนาดเนี้ย
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 28 นะคะ สวัสดีค่ะ
11:34 นาทีเรื่องเล่าเช้าพุธเดี๋ยวกลับมาครับ
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 28 ตุลาคม 2567 ค่ะ
ช็อปครบช็อปคุ้มรับเปิดเทอมที่บิ๊กซีถึง 5 พฤษภาคมนี้ช็อปสุดคุ้มที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 200 บาทคุ้มกว่าอีกกับชุดนักเรียนแบรนด์ดังทุกระดับชั้นซื้อ
พ่อดื่มนมนะคะพ่อดื่มนมตอนเช้า
3จ่าย 2 คุ้มไม่หยุดกับรองเท้านักเรียนแบรนด์ดังลดสูงสุด
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
40%ถึง 7 พฤษภาคมนี้ช็อปให้คุ้มต้องที่บิ๊กซี
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทำไมน้ำดื่มสิง จึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงผ่านเทคโนโลยี
โอ้พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ
Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่น้ำดื่มสิงน้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
สวัสดีค่ะ
ว้าว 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 ออมร้อยกินร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 28 ต่อ 15 พฤษภาคม 2568 ลุ้นรางวัลพิเศษ 10 ล้าน รวม 100 ล้านบาทลุ้นล้านที่ 1 30 ล้านบาทลุ้นล้านที่ 2 70 ล้านบาทล้านที่ 2ลุ้นรางวัลที่
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ
1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษีฝากง่ายแค่ออมสินภูมิใจหาและไตรโมตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม
สวัสดีค่ะ พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถึงทุกคน ที่มีภาระ คราบเหนียวแน่น
สวัสดีค่ะ
ได้เลยเอาชนะทุกคราบ
สวัสดีค่ะ คุณใบหม่อนรักพ่อแม่ให้หัวใจส้มมา ขอบคุณค่ะ
เอาคราบนาน 30 วัน ฮาวินวอช
คูโบต้าโฉมใหม่ 52 แรง
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
แรงเด่นด้วยเทคโนโลยีแคทเวีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณ user เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจากโหพันใหม่ทลายขีดจำกัด
พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ให้อะไรมา
ชวนชวนทุกคนนะคะมาร่วมงาน BEC Music Festival
<laughs> ขอบคุณนะคะ ให้กุหลาบมา ขอบคุณค่ะ
ที่พีแซนแฟหัวหิน
ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนให้กุหลาบมา
ถือมาไว้ด้วยนะคะ
BEC Music Festival เสาร์ที่ 21 พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน ณ ริมหาดซีแซนซันหัวหินรีสอร์ทติดตามรายละเอียดได้ทางโซเชียล CF3 Thailand 3 Plus และ BEC Music
สวัสดีค่ะ
ให้ตัวเองทำไมทำไมกดได้ได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมไม่ยอมรักคุณอีกเลย
คิมคะอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร รวมถึงนับดาวด้วยนะคะ เพื่อนคนที่สอง
โอ้โห
ไม่รู้จักหรอก
ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนให้กุหลาบมาค่ะ
2 ทุ่มครึ่ง
ดูทีวีกด33
ดูมือถือกด3 plus
ฟอเรสใช้แล้วมั่นใจ100%ต้องใช้ต่อยาวๆซื้อ 1 ฟรี 1 วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ เปิดโลกของงานแสดงเฟอร์นิเจอร์และของ
โอ้ กุหลาบบรรลุเป้าแล้ว ขอบคุณค่ะ
ที่ 43 แฟร์ใหญ่แห่งปี จัดเต็ม Hot Price เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ก็ ดื่มนมตอนเช้านะคะ
ที่คิดเพื่อต่อทุกลมหายใจเพื่อผลงานที่กล้าบอกต่อ และเพื่อต่อทุกแรงบันดาลใจ การันตีด้วยรางวัลระดับโลกนิปปอนเพนต์สิ่งที่คิดเพื่อคุณ ได้มีฝัน เซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus
ค่ะ
ไปกันตามมาแล้วมาใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเติมด้วยเซ็นทรัลซิลเวอร์ และยิ้มไปกับขนมปังโกเบ
เอ้ยปกติ
เราจะเลี้ยงได้ไหมเราจะดูแลเขาได้แต่ละเดือนได้ไหม
ใหม่มิตามิน
พอมันเป็นแบบนี้ค่ะก็อยากให้รัฐบาลช่วยเรื่องนี้มาก
อุ้ยขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่ค่ะ ให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
เรื่องสถานเลี้ยงเด็ก
พ่อชูสองนิ้ว พ่อชูสองนิ้วด้วยเออเก่งจัง
ในการรับเลี้ยง
16:38 นาทีมี
แล้วก็ลดอายุน้องๆ
ติดต่อ สวัสดีค่ะ
สนุนโดย
All New Mitsubishi X-Force HEV ค่ะ
All New Mitsubishi X-Force HEV วงเล็บว่าอะไร งบเรียนภาษาจีนสำหรับ 15 สวเอายอดซะหน่อย 15 สว เรียนภาษาจีน
15 สวเรียนภาษาจีนเป็นเงื่อนไขนะคะ
เป็นเงื่อนไข
สวัสดีค่ะ
2.3 ล้านเหรอ
2 ล้าน 35 คน
คนละเท่าไหร่
แสนกว่าบาทประมาณ150,000
ฮะเรียนภาษาจีน
ค่ะ
15 คน
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
2 ล้าน
ขอบคุณคุณ
ถือว่าน่าสนใจ
ป้อใบหม่อนนะคะ ให้หัวใจ
15 สวเรียนภาษาจีน
ขอบคุณค่ะ
เงื่อนไขข้อความให้โดนใจท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะให้อุ้มใจมาขอบคุณค่ะ
เหมือนเช่นเคย คนเราต้องหาความรู้
ค่ะ
ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดปัญหาคือมันมาจากเงินงบประมาณนี่สิ
อืม
ว่ากันต่อ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านผู้ชม เรื่องการเมืองมันมีเรื่องร้อนเมื่อวานนี้มันมีรายงานข่าวจากปปช.
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน
ว่าเตรียมจะเรียกรัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลแพทองธาร มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 พฤษภาคม
ยินดีต้อนรับยูมิเซอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
กรณีติดสติกเกอร์ชื่อตัวเอง บนถุงยังชีพช่วยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยได้รับเงินจากรัฐวิสาหกิจ เข้าข่ายข้อหาก็คือ ฝ่ากระทำการขัดมาตรฐานจริยธรรม ทางการเมือง
อ้าว
อ้างอิงมาจากจริยธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ให้นกมาขอบคุณค่ะ
นี่
ให้นกกระดาษมาขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่ให้นกกระดาษมา
ในเวลาต่อมาทราบว่าเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
ขอบคุณค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้เจ้าตัวตอบคำถามนักข่าวว่าไม่มีปัญหา นักข่าวถามว่าขณะนี้ปปช.แจ้งมาหรือยัง
คุณพีรพันธ์บอกว่าไม่ได้แจ้งยังไม่ทราบแต่รู้เรื่องแล้วเพราะมันกลั่นแกล้งกันมานานแล้ว
นี่ท่านผู้ชม โดยที่หลักฐานที่ปปช.นำไปใช้ประกอบการไต่สวน
คุยกันได้นะคะ
สำนักข่าวอิสรา
สวัสดีค่ะ
ได้เปิดเผยภาพคลิปวิดีโอซึ่งคุณพีรพันธ์ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนในจังหวัดแห่งหนึ่ง
และมีการมอบถุงยังชีพของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ
นี่
แต่มีสติ๊กเกอร์รูปและชื่อของคุณพีรพันธ์ติดอยู่ข้างถุงยังชีพ
นาหาเลี้ยงชีพอย่างสงบ จนกระทั่งลูกชายคนโตได้แต่งงานและก็แยกตัวออกไปมีบ้านของตนเอง ตามมาด้วยน้องชายผู้มีนามว่านายพานนาน้อยก็ได้แต่งงานแยกตัวออกไปมีครอบครัวเหมือนกันพอเวลาผ่านไปไม่นานนักภรรยาของนายพานนาน้อยก็ตั้งท้องและให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคน
โอ้ขอบคุณค่ะ
แต่ทว่าลูกชายของพวกเขาเนี่ยดันเกิดมาเป็นคนพิการไม่มีแขนไม่มีขาชาวบ้านจึงพากันเรียกลูกชายของเขาว่านายสลุ่นกุ้นแต่นายพานนาน้อยและภรรยาเนี่ยนะครับก็เลี้ยงดูลูกชายอย่างดีที่สุดจนเขาเติบโตเป็นหนุ่มนายพานนาน้อยก็มักจะพาลูกชายเนี่ยไปช่วยทำนาทำไร่อยู่เสมอ
กุหลาบหอมๆขอบคุณคุณก้อยใบหม่อนค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งครับนายพานนาน้อยได้พานายสลุ่นกุ้นขึ้นเกวียนไปทำนาด้วยกันเหมือนเช่นเคยในวันนั้นเองครับพระอินทร์เนี่ยได้ขี่ม้ามณีกาบลงมาเที่ยวเล่นอย่างโลกมนุษย์พอดีและได้ผ่านมาเห็นสองพ่อลูกทำเอาสองพ่อลูกเนี่ยตกใจมากๆเลยนะครับพระอินทร์เนี่ยได้เข้าไปถามกับนายพานนาน้อยที่กำลังไถนาอยู่ว่าตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนนี้เนี่ยไถนาได้กี่แถวและก็กี่แนวแล้วซึ่งนายพานนาน้อยก็ตอบตามความจริงว่าเขาเนี่ยไม่รู้เพราะตอนไถนาก็ไม่ได้นับแถวไม่ได้นับแนวหรือทำเครื่องหมายอะไรไว้เลย
ฟังนิทานนะคะฟังนิทานเนาะ สวัสดีค่ะ
ฝ่ายนายสลุ่นกุ้นลูกชายที่นั่งอยู่บนเกวียนเนี่ยก็เลยถามกับพระอินทร์กลับไปว่า แล้วพระอินทร์ล่ะทรงม้ามาวันละกี่รอบขี่อ้อมภูเขามาแล้วกี่ลูกเมื่อพระอินทร์ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกถูกอกถูกใจในความช่างเจรจาของนายสลุ่นกุลพระอินทร์จึงขอพาเขากลับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกันเป็นที่ปิติยินดีของนายพานนาน้อยและก็ภรรยาเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่ลูกชายของพวกเขาจะได้ไม่ต้องมาลำบากบนโลกมนุษย์อีกแล้วจากนั้นพระอินทร์ก็พานายสลุ่นกุลขึ้นไปจนถึงสวรรค์อันงดงามพระอินทร์เนี่ยนะครับได้เรียกให้พระวิษณุกรรมมาหล่อร่างเทวดาให้กับนายสลุ่นกุลแต่ปรากฏว่ารูปหล่อเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างได้สำเร็จสักทีสุดท้ายแล้วนะครับพระวิษณุกรรมจึงหล่อรูปเหมือนกับพระอินทร์ขึ้นมาจึงสามารถสร้างรูปหล่อได้สำเร็จทำให้นายสลุ่นกุลได้รูปลักษณ์ใหม่ที่มีแขนมีขาและก็มีลักษณะเหมือนกับพระอินทร์เปียบนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนายสลุ่นกุลจึงได้ชื่อใหม่ว่าพระพานและได้มีชีวิตที่แสนจะสุขสบายอยู่บนสวรรค์สืบต่อไปครับ
ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจนะคะ ฟังแล้วถูกใจขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับความสุขสบายเนี่ยก็ทำให้พระพานหมดความตื่นเต้นอยู่มาวันหนึ่งครับผมพระพานเนี่ยเกิดคิดชั่วแอบใช้รูปลักษณ์ที่เหมือนกับพระอินทร์ของตนไปหลอกหลับนอนกับนางสุชาดามเหสีของพระอินทร์เมื่อพระอินทร์ตัวจริงรู้เรื่องเข้าก็โกรธมากรับสั่งขับไล่พระพานให้ลงไปจากสวรรค์โดยทันที
ว่ามันได้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติมาแต่ต้นแล้ว
ซึ่งพระวิษณุเนี่ยนะครับเป็นผู้รับหน้าที่นำพาพระพานลงไปเกิดใหม่โดยให้เขาลงไปเกิดและเติบโตขึ้นเป็นเจ้าเมืองกงพานมีนามว่าพระยาพานส่วนนางสุชาดานั้นพระอินทร์ก็ได้ส่งให้เธอตามลงมาเกิดใกล้ๆกันโดยให้นางสุชาดาเนี่ยลงไปเกิดในดอกบัวเพื่อล้างมลทินในตัวของนางแต่ไม่นานนักครับพระฤาษีจันทาก็ได้มาเจอจึงเก็บเอานางในดอกบัวไปเลี้ยงดูอย่างดีและให้ชื่อกับนางใหม่ว่านางอุสาแต่ก็ยังไม่ทันได้เติบโตหรอกครับโชคชะตาก็นำพาให้พระยาพานเดินทางมาพบกับนางอุสาแล้วเกิดรักและเอ็นดูเธอตั้งแต่แรกเห็นพระยาพานจึงขอรับเลี้ยงนางอุสาต่อจากพระฤาษีจันทาซึ่งพระฤาษีเนี่ยนะครับก็ได้เตือนพระยาพานแล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากหญิงผู้นี้ได้พบคู่ครองเธอจะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้พระยาพานจะต้องตายแต่พระยาพานก็ไม่เชื่อคำทำนายของพระฤาษีคิดว่าพระฤาษีเนี่ยไม่อยากจะยกลูกสาวให้ตนเขาจึงยืนยันจะพานางอุสาไปอยู่ด้วยนางอุสาก็เลยต้องย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองกับพระยาพานในฐานะของลูกสาวคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ฟังนิทานนะคะฟังนิทานนะ
เมื่อการเวลาผ่านไป นางอุสาก็เติบโตเป็นสาวที่งดงามที่สุดในนคร และเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทุกคน แทบทุกวันเนี่ยนะครับ จะมีเหล่าเจ้าเมืองมากมาย เดินทางมาขอนางอุสาไปเป็นมเหสี แต่พระยาพานเนี่ยหวงลูกสาวเอามากๆ และก็เริ่มคิดถึงคำทำนายของฤาษีจันทากลัวว่าถ้านางมีสามีแล้วเนี่ยตัวเองจะต้องตายตามคำทำนาย เขาจึงจัดการแยกตัวนางอุสาให้ออกห่างจากชายทุกคน โดยการไปสร้างหอนอนให้กับนางอุสาเอาไว้บนเขาภูพาน ซึ่งก็คือบริเวณหอนางอุสาในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ในอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง พระยาพานเนี่ยนะครับได้ให้นางอุสาอยู่อาศัยกับเหล่าข้ารับใช้ที่เป็นหญิงทั้งหมด และก็มีรับสั่งห้ามไม่ให้ผู้ชายเข้าใกล้หอนางอุสาโดยเด็ดขาด นับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับ นางอุสาก็ไม่เคยได้เห็นหน้าชายใดอีกเลย ยกเว้นก็แต่พระฤาษีจันทาที่จะคอยมาสอนวิชาความรู้ต่างๆให้เสมอ ซึ่งบริเวณที่มีการเรียนการสอนนั้นนะครับ ถูกเรียกว่ากู่นางอุสา แต่พอนานวันเข้าเนี่ยนางอุสาก็เริ่มรู้สึกเหงา ได้แต่นึกสงสัยว่าทำไมตนจะต้องมาอยู่อาศัยบนเขาแห่งนี้ แล้วทำไมนางถึงมีคู่เหมือนหญิงคนอื่นๆไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ขณะที่นางอุสากำลังนอนหลับในหอนอนนั่นเอง นางอุสาก็เกิดฝันว่ามีงูยักษ์สีเหลืองทองมารัดตัวเธอเอาไว้ ซึ่งความฝันแบบนี้นะครับ มันหมายถึงว่านางเนี่ยกำลังจะได้พบเนื้อคู่ในเร็ววัน กระทั่งวันต่อมาครับ ขณะที่นางอุสาและเหล่าพี่เลี้ยงกำลังเล่นน้ำอยู่ที่ริมธารใกล้ๆกับหอนอน นางอุสาก็ได้นำเอามาลัยหงส์